ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft แบบ เราจะเล่นแบบนี้เราจะเป็น มาเล่นซ่อนหาโอเค มาให้กดก่อนเลยกดปุ่ม เฮ้ยอันนี้เป็นฆาตกรทุกคนเราก็ไม่ต้องกดหรอกเพราะว่าเราก็ได้เป็นแบบ คนธรรมดาอยู่แล้วเป็นคนไปซ่อนมานี่ฆาตกรมานี่เอาเก็บไว้ในนี้ด้วย เอาโยนมาโยนมา เอาโยนนานเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะได้แล้ว รออยู่ตรงนั้นก่อนฆาตกร ฆาตกรมานี่ฆาตกร
แทน
ฆาตกรมานี่มานี่นี่นี่ อุ้ย
ที่เรา
นี่
กับใจก็เท่า
โอ้ย
ที่ก่อนรู้ว่ามาหา
มานี่ลงไปในหลุมนี้ ลงไป ลงไป แล้วนับ1 ถึง 10นับ1 ถึง 10แล้วตรงนี้จะมีดาบให้เอาดาบอันนี้แหละตี คนนะอ่ะเก็บ ให้เอาดาบ มันเห็นเลยโอเค นับ1 ถึง 10แป๊บหนึ่งเดี๋ยวบอกให้นับ เริ่มนับเลย
1 2 3 4 5
นับเลยช้าๆ
7
1 2
2 3 4 5 6 7
7
8 9
9 10หาได้
10
ซ่อนตรงไหนดีอ่ะ1 ถึง 10แล้ว ต้องซ่อนตรงนี้ ทุกคนเขาจะเห็นเราไหมเนี่ย ได้แล้วเกินรู้สึกแบบ บอเมนก็ขึ้นไปหาทั้งแมปตัว
เรา
ขึ้นไปบันไดอยู่นี่ โอเคทุกคนเขากำลังจะมาหาเนี่ย
บ่หูได้เงา
เปิด ขึ้นไปปิดไว้ ปิด โอเคไปหาบันนี้ บอแมปอยู่นี้ โอเคทุกคนเขาไม่มาหาสักที เจอเขาจะ รัก เขาก็รัก ก่อนมันจะไปหาใต้น้ำคนเราเห็นเขาอะหาอยู่ใต้น้ำใช่ไหมใช่ไหม โอ้โหชื่อเต็มเต็มเลย เดี๋ยวต้องนั่งหันหน้าให้ เดี๋ยวจะเห็น เฮ้ยถ้าเกิดก็จะมาตรงนี้ไหมเนี่ยโอ้ my god อุ้ยมันใกล้เข้ามา โอ้โห ทุกคนอยู่ตรงนี้ไม่ได้วิ่ง ตายหรือยังเนี่ย ไปซ่อนอ้าวอยู่ที่นี่ไม่ได้ อ้ายฉันกังวลกระวาย สิงอะไร เต็มอยู่ไม่ได้แล้วอ้ายตายแล้วอยู่ตรงไหนล่ะทางออกวิ่ง วิ่ง ไม่หันไปมองหรอกทุกคน อ้ายมันอยู่ตรงนั้นแล้วทุกคน มันตีไม่ถึงเรา ตอนนี้มันคือมันตกน้ำใช่ไหมเสียง ถ้าเขาจะ รัก เขาก็รัก เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร ทุกคนหัวเราะให้เขาสิโอ้ตายแล้ว โอ้ my god เกิดจะเข้ามาได้ มันน่ากลัวมากเลยทุกคน เราจะไม่วิ่งอีกนะเรากลัวมากแล้ว เออทุกคนมันจะเห็นเราไหม วิ่ง วิ่ง มันทำอะไรเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บนั่นมันหิน monster นี่นะ อยู่ไม่ได้แล้ว โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ใครทำอะเอา ทุกคนเราออกจากไมค์ครับเฉยเลย ตายแล้ว โอเค ตายแล้ว ตายแล้ว
จะมาถาม
โอ้ไอเจ้านี้ก็จะเยอะเหลือเกินนะ
เมื่อกี้ตัวบักงานเลย
โอเคมา ฉันตายแล้ว ไปจับฉลากต่อไป
เอาไม่เอาดาบ
เอาดาบมาก่อนฉันจะตีพวกนี้ โอ้เยอะมากอ่ะ
แล้วไม่ได้ ไม่ได้ตัว
ทำไมมันเยอะอย่างนี้
ตี
มันมาจากหิน monster
ไม่ตีมันจะเยอะขึ้นอ่ะ ตีทำไมเยอะขึ้น แล้วเราหนีเข้าบ้านกัน
เข้าบ้านเข้าบ้านมันจะได้เข้าตามเราไม่ได้ ทุกคนคลิปนี้ไม่ใช่คลิปอะไรละเอาชีวิตรอดเลยทีนี้ รอเดี๋ยวมันมา
ตามเรามาแล้ว
ตาย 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 อ้าวแล้วก็ตาย
เราเข้าบ้านกันเถอะ
บ่มีเงินสั่งของได้
มืดแล้ว
ไม่ใช่แล้วเหรอ
เยอะเกินหรือเปล่า
โอเค อ่ะอยู่ใต้น้ำเหรอ
ยามมันสิใช้ไปที่หาสิเอาเข้า
ได้แล้ว กด
อยู่ไหนเนี่ย
เล่นแล้ว
อยู่ไหนแล้ว
ฆ่ามันตาย
โอ้โหเยอะ
โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
นี่ก่อนนะ
สงสัยต้องเป็นตอนที่เราใช้หิน monster แน่นอนเลย
โลละ12 10 บาท
ไม่น่าใช้หิน monster เลยทุกคน
เข้าบ้านเข้าบ้าน
เดี๋ยวไปดูตรงประตู Nether ก่อน
โอ้ พอจะเติมเงินกันนะโอ้
อยู่ไหนเนี่ย ทำไมไม่เห็นเลย วิ่งมาแล้ว
49 บาท
เนี่ยมันออกมาจากไอ้พวกนี้แหละ
แม่นบ่
พังมันทิ้งให้หมดเลย
กำลังจับกองใครเป็นฆาตตาตะกอนนะ
ขาดไว้
ต้องมาจากไอ้หิน monster นี่เลย
ได้แล่นไป5 บาท
ทิ้งให้หมด พังมันทิ้ง เดี๋ยวค่อยสร้างใหม่
ค่าส่งหลาย
พังทิ้งให้หมดเลย ตรงเนี้ยพังทิ้ง Nether เนทง Nether พังให้หมด เดี๋ยวค่อยสร้างใหม่
ไอ้ตัวนั้นผิดคน เฮ้ย คุกอะมันเยอะขึ้นเลย
นี่แหละ ตี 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 คนกำลังอยู่อย่างมีความสุข ต้องทุบตรงนี้ทิ้งอีก
มันเป็นหนอน หรือว่ามันเป็นแมลงปอแล้ว
ไม่น่าใช้หิน monster สร้างเลย
กาวเทปปลั๊กไฟ
จบแค่นี้แหละทุกคน รู้สึกว่าสร้างแมปใหม่